สวัสดีครับ ผมแจ็คประทายนะครับ อาอาทิตย์นี้นะครับก็จะ มี พระเครื่องมี อาทิตย์นี้ใช้เรียกว่าชุดเครื่องรางของขลังแล้วกันนะครับ จะนำมาให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ แล้วก็รีวิวนะครับ ถือว่าเป็นของดีอีก อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อที่น่าสะสมนะครับ แต่ก็หายากพอสมควรนะครับ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันภายในคลิปนะครับ ใครเข้ามาดูครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไปดูกันเลยครับผม ครับมาดูกันนะครับ นี่คือเบี้ยแก้นะครับของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งหลวงพ่อสร้างขึ้นเมื่อปีห้าหกนะครับ ชัดไหมเอ่ยนี่ เบี้ยแก้นี่นะครับ พิธีหลวงพ่อนะครับ ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ เบี้ยแก้นะครับ สามารถกันอาถรรพ์นะครับกันสิ่งไม่ดีนะครับ หนุนดวงนะครับ การพูดผีปีศาจและสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับกันเสน่ห์เล่ห์ลมพระพายกันคนชิบหายคนตายไม่ดีนะครับ ทั้งยังเป็นเครื่องรางช่วยหนุนนำทรัพย์นะครับนำเงินนำทองนะครับ ข้างในนะครับยัง ยังมีปลอด มีปลอดนะครับปลอดเนี่ย ชอบกินเงินกินทองนะครับ นั่นจะถือเคล็ดนะครับ คือสามารถเรียกเงินเรียกทองได้อีกต่างหากนะครับ ถือเคล็ด เบี้ยแก้นะครับ จะถือเคล็ดนะครับว่า นอนต่างถิ่นนะครับ ควรมีเบี้ยแก้ป้องกันตัวนะครับ อีกทั้งยังแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ มวลสารดีครับนำมาบรรจุใน เบี้ยแก้นะครับ เป็นปลอดธรรมชาตินะครับ ทั้งหมดห้าชนิดนะครับ เป็นมวลสารเบี้ยแก้ของหลวงปู่ยาท่าสนสวนวัดนะครับ ป่านาอุดมนะครับ เป็นเบี้ยแก้ที่แพงที่สุดในอีสานนะครับผม มวลสารดีมากนะครับ ส่วนการทำนะครับ จะเป็นการหุ้มตะกั่วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ชัดเลย อ่ะนี่นะครับ จะเป็นการหุ้มตะกั่วนะครับ เชือกนี้ลง ลงรักถักตามตำราโบราณนะครับ เนี่ยฮะ เบี้ยแก้เป็นเครื่องรางของขลังนะครับ มีมาตั้งแต่สมัยไทยนะครับ ไทยตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ หลายร้อยปีนะครับ เชื่อว่านะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ มีคุณวิเศษในการแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ จากเรื่องร้ายให้กลับกลายเป็นเรื่องดีนะครับ หรือบรรเทาความรุนแรงลงได้นะครับ ถ้าเกิดไม่เกินกรรมนะครับ ตามที่ โบราณอาจารย์นะครับ ผู้จัดสร้างนะครับได้ บรรจุมนตราพุทธคมไว้นะครับ จึงเป็นที่ใฝ่ฝันของนักแสวงหานะครับ วัตถุนิยมนะครับ มงคลนะครับ ทุกยุคนะครับ เบี้ยแก้นะครับ มีจัดสร้างมานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเบี้ยแก้ของหลวงพ่อนะครับ จัดสร้างเมื่อปีห้าหกนะครับ ซึ่ง จำนวนการสร้างนะครับจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูก ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกนะครับ จะมีดอกคูกับดอกเล็กนะครับ นี่คือดอกเล็กนะครับ ดอกคูหาไม่ได้แล้วนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกหรือ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ลูกนี่แหละครับ ผมอ่านดูในใบเขาเรียกใบข้อมูลนะครับ ซึ่งตัวหนังสือไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เป็นหนึ่งเครื่องรางครับที่ หายากนะครับ ตามหาตอนนี้ไม่มีคนปล่อยเลยนะครับ สักครู่นะครับ ไม่ค่อยชัดเลย นี่นะครับ ของหลวงพ่อนะครับ จะเป็นการ มีต่อโค้ดด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อก็จะ มีการต่อโค้ดไว้นะครับ นี่ นี่นะครับ เป็น ลงรักถักเชือกนะครับ เป็น สูตรตำรับโบราณนะครับ นี่นะครับ เป็นของดีหายากอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งเป็นที่หวงแหนของ ชาวลูกศิษย์นะครับที่ได้ไปนะครับ เป็นของเรียกว่าหวงแหนได้เลยนะครับ เพราะว่า น้อยคนมากนะครับ ที่จะออกมาปล่อยนะครับ นี่ครับ ลูกนี้ผมได้มาจากที่ผมไปสักที่วัดนะครับ แล้วมีเด็กวัดอยู่แถวนั้นนะครับนำมาปล่อยให้นะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ นี่ครับ โอ้ย น่าใช้มากครับ เบี้ยแก้นะครับของหลวงพ่อนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องรางของขลังนะครับของหลวงพ่อนะครับ เบี้ยแก้นะครับ ซึ่งเป็นของดีที่หาได้ยากพอสมควรนะครับ สร้างน้อยด้วยนะครับ พิธีดียิ่งใหญ่นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับ ใครที่ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมมี วัตถุมงคลหรือว่าเป็นเครื่องรางของขลังอะไรของพ่อที่น่าสนใจหรือน่าติดตามนะครับ พุทธคุณล้นๆนะครับ ผมจะหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ประวัติต่างๆนะครับ มาให้พี่น้องทุกคนนะครับ ได้ศึกษากันนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ